วิธีการจ่งลำไผ่แบบใดจั่ง เอ่อ สามารถ เอ่อ ได้ผลผลิต เอ่อ ได้เต็มที่ สามารถเฮ็ด เอ่อ ไผ่ออกนอกฤดูได้เต็มที่ครับพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่พาน้องไป อ่า สังเกตเบิ่งอยู่ที่กอไผ่ของเราว่า อ่า กอไผ่ของเราไว้ อ่า หน่อจักรุ่น เอาไว้ลำจักรุ่นครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวนไผ่อยู่สบายครับพี่น้อง อาการหวัดของเราก็เริ่ม อ่า ซาๆในจักหน่อยก็เริ่ม เริ่มอาการค่อยยังชั่วมาแล้ว เอ่อ พาพี่พาน้องมารับชม ก็คือภายในกอของเราเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ย กอไผ่เนี่ย สิมีลำอยู่สามรุ่นครับพี่น้อง เป็นหยังจั่งมี เอ่อ ลำไผ่อยู่สามรุ่น มื้อนี้ไขข้อข้องใจแล้วก็สิสามารถอธิบายให้พี่ให้น้องเรา อ่า ได้รู้ ได้ยิน ได้ทราบ ได้รับฟัง สำหรับคนที่ อ่า เริ่มต้นที่คิดจะปลูกไผ่ครับพี่น้อง ต้องไว้ลำสามรุ่นในหนึ่งกอครับ เพื่อเพิ่มผลผลิต อ่า เร่งผลผลิตให้ได้หน่อ อ่า ออกตาม อ่า ความพอใจนั่นเองครับ ชื่อสิได้สมใจกับการล่อค่อยการออกหน่อนอกฤดูครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาบัดที่นี่เข้าเรื่อง แต่ว่าก่อนสิเว้าต่อไปกะอ่ะฝากพี่ฝากน้องอ่ะกดไลค์กดแชร์ไปไว้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีสาระหรือว่ามีประโยชน์ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ครับพี่น้อง อันนี้คือลำปีแรกครับพี่น้อง ลำปีแรก อันนี้คือหนึ่งรุ่น ลำปีแรกคือรุ่นที่หนึ่ง อันนี้คือลำปีที่สอง หมายถึงว่าปีที่แล้วเฮาเอานอมาแล้วครับ พี่น้องนี่ลำนี่เฮาเอานอมาแล้วปีหนึ่ง อันนี้คือปีที่สาม ปีที่สามเด้อ ปีที่สามนี่ เอ่อ ปี เอ่อ ปีที่สองมาแล้วนี่ ปีนี้ปีที่สาม ปีที่สามแล้วพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม เฮาสิรับนับไล่เป็นรุ่นเลย ภายในก่อนี่สิมีหน่อไม้อยู่สามรุ่น แล้วสามรุ่นมีข้อดี ข้อเสีย ข้อแตกต่างแบบใด มาฟังกันครับ ลำนี้ ลำใหม่นี่ ลำปีนี้ครับพี่น้อง เฮาสิบ่ได้เน้นเอาหน่อภายในปีนี้ ลำปีนี้เฮาสิเน้นเอาหน่อภายในปีหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจสิยาวแหน่จักหน่อยเด้อเพราะว่าได้ได้อธิบาย เอ่อย้านพี่น้องบ่เข้าใจ ผมก็อธิบายยากแหน่จักหน่อย ส่วนเฮาสิเอาหน่อนอกฤดูได้เต็มที่ก็คือลำปีที่สอง อันนี้ปีที่แล้วแล้วปีที่แล้วนี่ลำนี่สิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เนี่ยยังมีกาบอยู่ นี่นี่ยังมีกาบ อ่าลำลำนี่จากปีที่แล้วนี่เพิ่นเพิ่นยังมีกาบอยู่ ปีนี้ ลำสมบูรณ์เต็มที่ สมบูรณ์เต็มที่เป็นแบบใดก็คือ ถ้าเปรียบเปรียบอันคือคนน่ะ สิบเก้ายี่สิบถึงยี่สิบห้านี่ครับนี่ พอดีนี่ครับพอดีเลย ลำนี้เป็นลำปีที่สอง ลำนี้ผ่านมาแล้วสองปี เข้าปีที่สาม ก็คือปี เอ่อเดือน เดือนตุลาปีหน้า เดือนประมาณต้นเดือนตุลาปีหน้าเฮาสิเอาตัวนี้ออกครับพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้ อ่า เข้าปีที่สามแล้ว เป็นหยังจังว่าสิเอาออกเพราะว่า ถ้าเปรียบเสมือนคนก็ เอ่อสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ เป็นวัยที่ เอ่อบ่ไหวแล้วนะพี่น้องถ้าถ้าเปรียบอายุก็คือเกษียณอายุก็คือหกสิบปี อันนี้แค่สามปีเด้อ แต่ถ้าเฮาบ่เอาไผ่ถ้าเฮาบ่เฮ็ดออกนอกฤดูเฮาก็จงเพิ่นไว้จั่งซี้ล่ะบ่บ่เป็นหยัง บ่บ่บ่เป็นหยังง่ายแต่ว่าการออกหน่อออกลูกก็คือ เพิ่นตาเพิ่นเริ่มสิบอดแล้วพี่น้อง เอ้าตาอยู่ไส ตาอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นสิมีตาอยู่ข้างล่าง อันนี้คือตาข้างบน ตาข้างบนนี่ก็สิออกแหนง ตาข้างล่างก็สิออกหน่อครับพี่น้อง นี่คือ ลำที่ อายุสามปีปีนี้ ถ้าครบ ก็คือครบครบสามปีปุ๊บปีหน้านี่เฮาเอาลำนี้ออกเลยพี่น้อง ลำนี้ สองลำนี้ อ่าลำนี้กับลำนี้ เป็นลำปีที่สอง หนึ่งปีเต็มครับนี่เอาเข้าใจง่ายๆคือหนึ่งปีเต็มหนึ่งปีเต็ม ปีที่สองเนี่ยปีนี้ก็เริ่ม ที่จะทำหน่อนอกฤดู แล้วหน่อแบบไหนที่ได้ผลผลิตมากที่สุด ก็คือนี่ครับ ลำ ปีที่สอง เพราะว่าเพิ่นเฮาให้เวลาเพิ่นมาปีหนึ่งแล้ว กินน้ำกินปุ๋ยกินสารอาหารสะสมสารอาหารต่างๆไว้บนยอด อยู่ที่ใบแล้ว เฮาสิเอานี่ครับหนึ่งสอง สาม อ่าสี่ ห้า มีอ่าที่เอานอหลักๆก็คือหาลำ ส่วนลำนี้ เป็นลำใหม่ ลำใหม่ของปีนี้ครับ เราจะเลี้ยง ลำต้นเขาไปด้วยกัน กับลำ ปีที่สอง กับลำปีที่สาม เราจะเลี้ยงไปด้วยกัน ปีหน้าเพิ่นสิให้ผลผลิตเฮาเต็มที่ ถ้าเพิ่นออกให้เฮาปีนี้ก็แสดงว่าเฮาได้กำไร ครับพี่น้องนี่คือ อ่าเทคนิคและก็ ความรู้ เกี่ยวกับไว้ลำเอานอเด้อพี่น้องเด้อ ฟัง เห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งฝากคอมเมนต์นะครับ บ่เข้าใจข้องใจหยังคอมเมนต์ถามไว้ในคลิปเลยครับพี่น้องบ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับพี่น้อง สวนไผ่อยู่สบายของเฮา อ่านทุกเม่นครับอ่านแล้ว เฮาก็สิมาตอบ ปัญหา ที่พี่น้องอยากรู้ ครับผม ปีนี้เฮาจงลำนี่ไว้ เพิ่นเฮาสิเลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงน้ำเพิ่นไป จนกว่าลำต้นเพิ่นสิแก่จนกว่าลำต้นเพิ่นพร้อมที่สิออกหน่อ ถ้าเพิ่นออกก็สิออกไปปลายปีเนี่ยพี่น้องนี่คือลำใหม่เฮาแกะกาบออกใหม่ๆเลย สีสันเพิ่นก็สิสดใสแบบนี้ นี่คือลำพร้อมที่จะออกหน่อเต็มที่ คือลำหนึ่งปี สีสันเบิ่งเอาเลยพี่น้อง เนี่ยครับ อันนี้คือสีสันของ สองปีที่ผ่านมาคือปีที่สาม อันที่เห็นดังๆนี่คือคาบหินปูนน้ำบาดาลนะพี่น้อง นี่ปีที่สาม สีสันเพิ่นก็สีซีดให้จักหน่อยนี่ก็ปีที่สาม ปีหน้าเราจะได้เอา สองลำนี้ทิ้ง เนี่ย สองลำนี้ สองลำนี้ทิ่ม เพราะว่าเพิ่นเป็นลำ อ่าสองปีปีที่สามปุ๊บเฮาก็สิเอาทิ่มเลย พี่น้อง เป็นหยังเฮาต้องไว้ลำแบบนี้ เป็นหยังเฮาต้องไว้รุ่นแบบนี้ เพราะว่า ลำที่จะสร้างเม็ด เงินให้เราได้ก็คือ ลำที่สมบูรณ์เต็มที่มาแล้วหนึ่งปี ถึกน้ำถึกปุ๋ยปุ๊บ ออกนอเลยครับพี่น้องครับ ส่วนลำนี้เราไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกครับแล้วเฮาแต่งไว้ให้เพิ่นแข็งแรง เลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงหยังไว้ให้เพิ่นแข็งแรงไปเลยเนี่ยครับ เนี่ยมีกาบติดอยู่ เลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงลำไว้เพิ่นใหญ่ เต็มที่ นี่แหละครับก็คือ เทคนิค หลายท่านอาจสิบ่รู้ แต่ถ้า ท่านใดที่รู้แล้ว ก็กราบขอบคุณครับที่เขามารับชม และก็รับฟัง กับการอธิบาย ให้พี่ให้น้องเฮารับฟัง อันนี้คือเป็นแนวทางการสร้างอาชีพครับ เฮาเว้าให้พี่ให้น้องเฮา ได้มีแนวทางได้มีแนวคิดการสร้างอาชีพ ได้เอาไปต่อยอด ในคลิปต่อๆไป ฝากเป็นกำลังใจให้เอ่อกด Subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้ครับถามบ่เข้าใจสงสัยข้อใดถามมา ถามไว้ในคอมเมนต์ครับพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าสิบ่ตอบครับตอบทุกคนถ้ามีเวลาว่างปุ๊บผมสิเข้าไปอ่านไล่ๆๆอ่านคอมเมนต์อ่านแล้วแล้วผมก็สิ เอาคำถามนั้นมาตอบในคลิปต่อๆไป ครับผมนี่ก็คือ อ่าให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง เนี่ยครับ ทุกทุกก่อทุกก่อนี่สิมี สิมีลำอยู่สามรุ่นทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง นี่คือลำสามปี ให้พี่น้องเบิ่งสี ลำสามปี เพิ่นสิมีสีเหลืองแทรกแบบนี้ครับ ความแก่ชราถ้าเป็นคนก็มีเริ่มเริ่มแตกลายง่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ ลำปีที่สามปีปีหน้านี่ก็คือสามปีครบอายุสามปีปุ๊บเขาเอาถิ่ม นี่คือลำหนึ่งปีเต็มนี่นี่ครับ หนึ่งปีเต็มบริบูรณ์กำลังนุ่มกำลังแน่นนี่ก็กำลังนุ่มกำลังแน่นเนี่ยครับเขาจงไว้ นี่คือลำปีนี้ เขาสิเลี้ยงเลี้ยงกันไว้ครับ นี่ลำปีนี้ ทุกกอ ถ้าถ้าคนไหนคิดจะ เอ่อทำไผ่นอกฤดู ควรดูคลิปนี้แล้วก็ แล้วก็ ปฏิบัติตามตามแนวทาง ที่เคยเฮ็ดแล้วก็สำเร็จมาแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับ สังเกตเบิ่งพี่น้องสิมีสิมีลำไม้แต่ละกอก็บ่น่าจะเกิน สองต้น โอ้มีแมงแข้งพร้อมพี่น้อง เห็นบ่เห็นแมงแข้งบ่ แมงแข้งแมงแข้ง แมงแข้ง เนี่ยครับ นี่คือลำไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ลำไม้เพิ่นยังบ่ทันถิ่มกาบ เฮาสิจงไว้แต่เฮา เอ่อวิธีการจงก็คือเว้นระยะห่างไว้ครับพี่น้อง เว้นระยะห่างจากแม่ เอ่อจากแม่เพิ่นไว้เว้นระยะไว้ ปีหน้าเฮาก็สิได้ตัดแม่เพิ่นถิ่ม เพิ่นก็สิได้เป็นก่อห่างต่อไป แต่นี่ก็ยังออกหนออยู่ตลอดเด้อพี่น้องครับนี่เห็นบ่ เห็นหนอของเพิ่น นี่ครับเป็นแนวทางการไว้ลำ เป็นเทคนิคดีๆครับคนไหน ชื่นชอบเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเก็บไว้ให้พี่ให้น้อง เฮาเบิงเฮาฟังแล้วก็ได้รับรู้แล้วก็เฮ็ดเอาไปเป็นแนวทางการสร้างอาชีพ เลี้ยงครอบครัวครับพี่น้อง นี่ครับสวนไผ่ของเฮา คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะโอกาสหน้า อ่าคลิปหน้า อ่าฝากคอมเมนต์ไว้ครับคอมเมนต์ไว้ถามไว้พี่น้องบ่สนใจไหนคอมเมนต์ถิ่มไว้เลย ผมอ่านแล้วผมสิกลับมาตอบ คำถามตอบทุกคอมเมนต์ครับ พี่น้องครับ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะกับสวนไผ่อยู่สบายของเฮาครับ